เอาละค่ะทุกท่านคะได้เวลาที่ทุกท่านรอคอยนะคะเราไปสแกนอนาคตของ EPG กันดีกว่าค่ะเราไปพูดคุยกับรองศาสตราจารย์ดร.เฉลียววิทูรปกรณ์รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Eastern Polymer Group จำกัดมหาชนหรือ EPG อยู่ในสายกับเราตรงนี้แล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณจีครับสวัสดีครับคุณแสบครับ
สวัสดีครับ ครับอ่ะวันนี้มาคุยกันนะฮะถือว่าฮอตมากๆช่วงที่ผ่านมาของ EPG นะครับโอ้ผลประกอบการออกมาก็ถือว่าโดดเด่นเหลือเกินอ่ะเล่าให้ฟังหน่อยฮะว่าอะไรที่ทำให้ผลประกอบการของเราโดดเด่นครับ
จริงๆแล้วผลการโดดเด่นของเราที่เคยให้ข่าวไว้นะเมื่อครั้งที่แล้วนะครับเราก็จะเห็นชัดเจนว่าเราจะโดดเด่นเรื่องเกี่ยวกับทางด้านของอุตสาหกรรมยานยนต์ของ Aeroklas กับ CJM นะครับแล้วก็ตามมาด้วยทางด้านบรรจุภัณฑ์ EPP นะครับที่ยังทรงๆอยู่ก็คือทาง Aeroflex ฉนวนกันความร้อนเย็นนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของตัว Aeroklas ที่เป็นอุปกรณ์ที่สุดยานยนต์นั้นเนี่ยนะครับเราได้มีการเติบโตขึ้นมานะครับในเชิงของทางด้านตัวเลขแล้วก็ตัวเลขของกำไรด้วยนะครับเพราะฉะนั้น2ตัวเนี่ยจะได้ทั้ง value แล้วก็ volume เข้ามานะครับมันก็เลยทำให้ส่วนเนี้ยทำกำไรขึ้นมาสูงนะครับประกอบกับทาง EPP เองนะครับก็มีกำไรที่ดีขึ้นเพราะเขาขายเติบโตขึ้นนะครับในแง่ของ Q on Q แล้วก็ Year on Year นะครับในส่วนของทางด้าน Aeroflex เองถึงแม้จะทางด้านของ Year จะน้อยลงแต่ Q on Q เขาดีขึ้นก็คือสัญลักษณ์ในสายของวัสดุก่อสร้างต่างดีขึ้นนะครับเพราะอันดับหนึ่งก็มาจากยานยนต์ CJM ที่เขา turnaround นะครับออสเตรเลีย
ครับ
2ก็คือมาจาก EPP ประจุภัณฑ์พลาสติกที่เป็นถ้วยกับทางด้านของกล่องอาหารนะครับ3 ก็จะตามมานะครับในส่วนของทางงานก็คือทาง
ครับ
Aeroflex ฉนวนกันความร้อนเย็นนะครับอันนี้3ตัวหลักครับแล้วก็จอยเวนเจอร์ด้วยครับ
ครับผม ครับก็ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะว่างบของ EPG เนี่ยจะแตกต่างจากคนอื่นเนาะเพราะว่าเราจะปิดปีก็คือเดือนมีนาคมถูกไหมครับปี 2564 เพราะฉะนั้นเนี่ยที่รายงานออกไปเนี่ยมันคือไตรมาส
ใช่ครับ
3 แล้วก็ไตรมาส 3 ถือว่าสูงที่สุดใช่ไหมฮะ431
ใช่ครับ
ล้านบาทกำไรเนี่ยนะครับสูงที่สุดทุกไตรมาสที่
ครับก็ all time high ที่ผ่านมาครับ
เราเคยทำมาถูกไหมครับ
ครับ all time high ที่เคยผ่านมาเลยนะครับของ EPG ตลอดระยะเวลาร่วม6ปีที่เข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์นะครับ
ครับทีนี้สิ่งที่มันน่าสนใจครับคือพอเราเดินทางมา3ไตรมาสแล้ว ก็ต้องถามก่อนว่าโดยเป้าหมายต่างๆเนี่ยเป็นอย่างไรเพราะว่า ยอดขายของเราเนี่ย อาจจะติดลบลงหน่อยถูกไหมครับแต่ว่าอัตรากำไรของเราเนี่ยโอ้โหปรับตัวเพิ่มขึ้นดีมากๆเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมองทั้งปีเป็นอย่างไรครับในปี
ใช่ครับ
2564 ที่จะปิดในเดือนมีนาคมนี้ฮะ
ครับที่เราตั้งเป้าหมายไว้ก็คือในปรับ revise ใหม่ในช่วงของกลางปีนะครับเราก็ได้บอกไตรมาส 3 4เนี่ยทั้งที่เหลือนะครับเราจะมีการปรับเป้าเป็นการเติบโตที่ติดลบประมาณลบ10ถึงลบ12% นะครับโดยคงในเรื่องเกี่ยวกับทางด้านของอัตรากำไรที่ประมาณ 28-30% นะครับ ซึ่งพอมาถึง 9 เดือนและมาไตรมาส 3เนี่ยนะครับเราก็ทำ new high จริงๆนะครับบนยอดขายที่มันมีการเติบโตขึ้นมาถึงประมาณ 11.3% Q on Q นะครับและก็ year on year ที่เติบโตมาที่ 6.8% ที่สำคัญก็คือเรื่องของตัว gross profit margin นะครับเราก็ทำกำไรโตขึ้นมาถึง 33.2% นะครับที่เราตั้งเป้าไว้แค่ประมาณ 28-30% ครับ ดังนั้นในช่วงที่ 9 เดือนสรุปแล้วนะครับเรายังติดลบที่ 12.60% ก็ใกล้เคียงลบ10ถึงลบ12แล้วนะครับ GP ของเราเฉลี่ย 9 เดือนก็อยู่ที่ 31% ก็ดีกว่าที่เราคาดการไว้บนยอดขายที่เราตั้งไว้จากปีก่อนนะครับก็คือ 2019 นะครับ 2020 ในช่วงที่ก่อนเกิดโควิดเราตั้งไว้ว่านะครับเราเคยขายหมื่นกับอีก200ล้านบาทตั้งว่าลดประมาณ10ถึง 12% เนี่ยเดิมทีเราตั้งไว้ลดบนอยู่ที่ขายประมาณสัก 9,000 ล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้น 9,000 ล้านบาทเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราขายมาแล้ว 9 เดือนที่ประมาณ 6,875 ล้านบาท ยังเหลืออีกเพียงแค่ 2,100 นะครับ15 ล้านบาทก็จะเข้าสู่เป้าหมาย 9,000 ล้านบาท นะครับ
ครับ
ซึ่งโดยจากสถิติโมเมนตัมที่มีการเคลื่อนตัวที่ดีของยานยนต์อย่าง Aeroclass TJM นะครับแล้วก็ดีขึ้นมาตามลำดับของทางด้านฉนวนกันความร้อน Aeroflex ของเรานะครับแล้วก็ตามมาด้วย EPG ในส่วนที่เหลือนะครับ จึงมีความมั่นใจสุดๆครับ ว่าในเป้าหมายที่ตั้งไว้ก็คงน่าจะบรรลุได้แล้วเผลอๆอาจจะดีเกินคาดครับ
ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมพออนุมานได้ไหมครับว่า โอกาสในไตรมาส 4คือเท่าที่เราผมฟังแล้วนะทิศทางยังดีอยู่ถูกไหมครับ
ดีครับ
Gross margin ก็มีการปรับเพิ่มแล้วแหละมากกว่า30แล้วแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผมลองมองภาพโอกาสไตรมาส 4 new high ต่อมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนครับ
จริงๆแล้วในส่วนไตรมาส 3 เองเนี่ยกำไรส่วนหนึ่งของเรานะครับก็มาจากทางด้านของเงินนะครับที่ทางรัฐบาลให้เราไปช่วยเหลือดูแลคนนะครับไม่ให้ไล่คนนะครับหรือว่ากดปรับลดคนนะครับเราก็ทำได้ดีมาโดยตลอดตรงนี้เราก็ได้มาประมาณอเมริกานี่ประมาณ
อ๋อ
1.3 ล้านเหรียญนะครับแล้วก็อาจจะมีออสเตรเลียบางส่วนนะครับที่มาจากทางด้านของ ส่วนที่ออสเตรเลียที่ได้ประมาณสัก 500,000 เหรียญนะครับรวมๆแล้วก็ประมาณสัก50ล้านบาทโดยประมาณ ดังนั้นเนี่ยในส่วนนี้ของเราเอง ก็เป็น
มันมีส่วน พิเศษมาด้วยถูกไหมฮะในไตรมาส
one time นะครับ
3ครับ
ใช่มันเป็นไตรมาส 3มีได้ one time ขึ้นมาที่เรารับนโยบายของรัฐบาลมาช่วยดูแลคนแทนให้นะครับแล้วเรามีค่าใช้จ่ายดำเนินการต่างๆเหล่านี้นะครับมันก็เลยทำให้เรามีตัวเลขกำไรระดับ 131 ล้านบาทถึง32 ล้านบาทนะครับ
ครับ
แล้วก็หวังลึกๆกันนะครับว่าในอนาคตเป็นต้นไปเนี่ยเราไม่ได้เห็นแค่เลข3แล้วเราจะเริ่มเห็นเลข4ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับก็เป็นความคาดหวังที่มาจากการเติบโตของธุรกิจครับ
ครับ ครับผมเอ้าเพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณผู้ชมทำความเข้าใจแต่ละธุรกิจเลยดีกว่าครับว่าเป็นอย่างไรและแนวโน้มต่างๆเป็นอย่างไรครับเพราะว่า ธุรกิจของเราต้องยอมรับนะมันก็มีเยอะพอสมควรแล้วก็แต่ละธุรกิจต้องยอมรับนะคุณผู้ชมนะมันดาวรุ่งทั้งนั้นเลยอ่ะเอ้าเชิญครับเอาธุรกิจแรกก่อนฉนวนอันเนี้ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นจุดแข็งของเรามากที่สุดฉนวนยางกันความร้อนเย็นฮะเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับ ครับในส่วนการความร้อนเย็นแอโรเฟกเนี่ยก็ยังเป็น flagship ของเรายังเป็นเรือธงของเราในการทำกำไรมาโดยตลอดนะครับแม้ว่าใน3ไตรมาสที่ผ่านมายังติดลบประมาณ 17% นะครับแต่ทิศทางก็เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นที่เราเคยตั้งว่าลบประมาณสัก 10% นะครับแล้วในช่วงที่เหลือนี้แล้วก็ในปี 64-65 เนี่ยนะครับเราก็เห็นทิศทางจากอเมริกานะครับเพราะอเมริกาเนี่ยเขา IMF มีคาดการณ์ว่าโตประมาณ 5.1% นะครับ เพราะฉะนั้น Aeroflex เราเพิ่งจะทำโรงงานเสร็จแต่เพิ่งจะเดินทางเข้าไปแล้วเริ่มมีผลิตประมาณการปีนี้นะครับก็คงจะทำให้เพิ่มยอด capacity ขึ้นมาอีก1เท่าจาก 4,000 ตันเป็น 8,000 ตันนะครับตรงนี้ก็เป็นทิศทางที่เห็นว่าเรามีการขาย Aeroflex ประมาณ 40% อยู่ในตลาดรวมของ Aeroflex นะครับฉนวนนะครับตามมาด้วยไทยแลนด์ก็ดีขึ้นนะครับเห็นได้ชัดว่าในทิศทาง
เดี๋ยวผมขออนุญาตเดี๋ยวในไทยค่อยพูดผมอยากจะรู้ว่าเนี่ยตอนนี้เนี่ยสหรัฐอเมริกาเขากำลังอัดเม็ดเงินกันนะฮะ 1.9 ล้านล้านเหรียญเนี่ย มันจะได้ผลประโยชน์มากน้อยแค่ไหนที่เราเคยประเมินไว้
โอ้ ได้เยอะครับเพราะอย่างน้อยเราถึงได้เตรียมการขึ้นมาจากทางด้านของกลางปีที่เราเริ่มสร้างโรงงานเลยนะครับกลางปี เพราะฉะนั้นกลางปีในโควิดที่เกิดขึ้นเราสร้างเพื่ออะไรเพื่อว่าเขาจะมีการอัดฉีดเงินได้ทราบมาจากการที่เขาออกหาเสียงกันนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการวางแผนเตรียมโรงงานขึ้น 4,000 ตันน่าจะทำให้ตัวเลขของอเมริกาทั้งที่เกิดโควิดอันดับหนึ่งของโลกเรายังโตประมาณร่วม 5% นะครับที่ผ่านมานะเพราะฉะนั้นถ้าเขาคลายวิกฤตตรงนี้ไปได้เนี่ยมันก็คงจะเติบโตได้มากกว่า 10-20% ได้ขึ้นไปนะครับ ส่วนทางด้านของญี่ปุ่นเขาก็เริ่มเติบโตขึ้นนะครับเรามีขายที่ญี่ปุ่นด้วยเพราะว่าเขาเป็นพรีเมียมตลาดพรีเมียมเขาเนี่ยไทยไม่คาดว่า 3.1% เขาโตได้ครับ ส่วนไทยก็โตได้
ญี่ปุ่นสัดส่วนเท่าไหร่ครับ
อะไรครับ
ญี่ปุ่นสัดส่วนตอนนี้เท่าไหร่ครับ
ญี่ปุ่นนี้จริงๆเขาสัดส่วนมันรวมอยู่ในย่านของเอเชียเรานะครับซึ่งในเอเชียเราเนี่ยรวมแล้วประมาณสัก 30 กว่าเปอร์เซ็นต์รวมกับประเทศไทยนะครับอเมริกาประมาณ 40% นะครับแล้วก็ไทยญี่ปุ่นเนี่ยรวมกันก็จะประมาณสัก 40% ในส่วนที่เหลือนะครับไม่ว่าจะออสเตรเลีย Middle East แล้วก็ยุโรปก็อีกประมาณสักร่วม 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ครับ
ครับผมนะฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ย
อันนี้คือฉนวนแอโรเฟกครับ
อเมริกาดีญี่ปุ่นกำลังฟื้นถูกไหมครับก็จะมีความต้องการเพิ่มขึ้นครับเมื่อกี้เห็นบอกว่าไทยเป็นยังไงครับ
ดี ดีใช่ครับ ครับ แล้วผมยังมี อะไรครับประเทศไทยใช่ไหมครับ
ครับครับ
ค่ะ
ประเทศไทยก็กำลังขึ้นดีครับอย่างน้อยเนี่ยผมเห็นว่าทิศทางที่เราเริ่มเห็นจากทางด้านของมาตรการความอาการผ่อนคลายนะครับของประเทศไทยเองแล้วก็ของทางด้านเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนเข็มแรกที่จะเกิดขึ้นเนี่ยความมั่นใจจากภาคของรัฐเริ่มอัดฉีดเงินความมั่นใจของเอกชนก็เริ่มที่จะมีการขยายในเรื่องของการลงทุนนะครับโดยเฉพาะใน EEC ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยจะเป็นหนึ่งในความหวังของเราที่จะดันทางด้านสภาพเศรษฐกิจกลับเข้ามาสู่ในระดับประมาณ 2.5% ที่ IMF เขาคาดคะเนไว้นะครับ 2.7% ครับ
กลับนี่ก็คือ
แล้วในส่วนของที่โตได้อีกของ Aeroflex ก็คือที่จีนเรามี joint venture กับเป็น wholly owned ของเราเองนะครับ นะเรามีอเมริกาเป็นโรงงานเองเรามีจีนเป็นโรงงานเองส่วนหนึ่งกับ joint venture อีกหนึ่งแห่งนะครับเรามีอินเดียที่กำลังจะโตถึง 11% ในปีนี้นะครับมันยิ่งทำให้ในฉนวน Aeroflex ของเราเนี่ยมีทิศทางที่แจ่มใสมากขึ้นเรื่อยๆจากที่มันก็แจ่มใสอยู่ปกติอยู่แล้วนะครับไอ้ตรงนี้คือฉนวน
กลับ
Aeroflex ครับ
นะครับเอาละผมว่าคุณผู้ชมพอเข้าใจตัวนี้เนี่ย margin บอกคุณผู้ชมไปหน่อยแล้วกันว่า margin ประมาณสักเท่าไหร่นะครับ
จริงๆประมาณที่ของตัวนี้ของเราโดยส่วนใหญ่เนี่ยเราก็ขึ้นหลักเราคือตั้งไว้ประมาณ
Aeroflex
38-40% นะครับ
ครับ
ซึ่งที่ผ่านมาก็มากกว่า 40% ครับ
นะ
ค่ะ
ครับจะได้เห็นภาพ
EP นะครับครับผม
ไปดูอีกธุรกิจหนึ่งธุรกิจนี้เนี่ยมีคนตั้งข้อสงสัยพอสมควรอยู่เหมือนกันนั่นก็คือธุรกิจอุปกรณ์ชิ้นส่วนและตกแต่งรถยนต์ ไม่แน่ใจว่ากลับขึ้นมาแล้วหรือเปล่าแล้วก็แต่ตอนนั้นเราเคยคุยกันบอกว่ากลับขึ้นมาแล้วแต่เราก็เจอโควิดด้วยเหมือนกันมันก็เลยทำให้คนสงสัยฮะช่วยเล่าธุรกิจนี้หน่อยครับเป็นอย่างไรครับ
ครับ ได้ครับก็แรกๆที่เราเคยกังวลในเรื่องของตัวธุรกิจยานยนต์นะครับอุปกรณ์ชิ้นส่วนยานยนต์เพราะว่ายานยนต์ผู้ผลิตเนี่ยเขาปิด การผลิตไปช่วงเดือนเมษาพฤษภาใช่ไหมครับก็เลยทำให้ในช่วงไตรมาสแรกเนี่ยลบไป
ครับ
41% นะครับเราตั้งไว้ลบ25ครับแต่พอช่วงแรกๆตั้งลบ25มันไตรมาสแรกก็โดนไปลบ41เลยไตรมาส2ดีขึ้นหน่อยเป็นลบ 18.7 แต่เรามั่นใจแล้วครับเห็นจากไตรมาส2แล้วว่ามันดีขึ้นนะครับเราเลยมีการปรับตัวเลขให้แค่ลบ15ถึงลบ20เท่านั้นเองแล้วปรากฏว่า Q3 เนี่ยเราโตขึ้นมาจากเยียร์ 24.30% เลยนะครับ ตรงนี้เป็นส่วนผสมที่เห็นชัดเจนว่า Aeroclass มันมาแล้วมันก็เป็นดาวที่เติบโตได้ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นในแง่เชิงของตัวเลขของทาง Aeroclass ของตัวเนี้ยมันเติบโตจริงๆครับ
ค่ะ
24.30%
ครับคือแนวโน้มยังดีใช่ไหมครับถึงแม้ว่าไทยจะเกิดโควิดก็ไม่เกี่ยวข้องกันใช่ไหมครับเพราะเราส่งออก
ก็เลยทำให้ โอ้ดี ใช่ครับมันดีต่อเนื่องเพราะเราส่งออกประมาณ 70 75% นะครับที่มาจากส่งออกของทาง Aeroklas นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะครับในรอบ 9 เดือนเนี่ย Aeroklas ที่เราตั้งไว้ลบ15ถึงลบ20เนี่ยปัจจุบันเรายกแค่ 14.60 และอยู่ในเป้าแล้วนะครับแล้วส่วนที่เหลือเนี่ยมันมาจาก TJM ด้วยนะครับ ถ้าคุณแสบคุณจินได้ทราบข่าวมาเรามีธุรกิจใหญ่
อ่าเดี๋ยว
TJM ที่ออสเตรเลียนะครับซึ่งเป็นธุรกิจอายุเกือบ50 ปีแล้ว ครับ
ครับ
เรามา relaunch นะครับสร้าง branding ใหม่ขึ้นมาเนี่ยจนกระทั่งอยู่เนี่ยเขา turnaround เมื่อไตรมาส 3ที่แล้วนะครับ ด้วยตัวของเขาเองส่วนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีเงินช่วยเหลือจากภาครัฐเขาก็ยังกำไรด้วยตัวของเขาเอง ตัวนี้จะเป็นตัวหนึ่งใน star ของปีที่จะเกิดขึ้นต่อไปนะครับแล้วถ้าติดปุ๊บ ค้างมาลากหยุดยังไม่หยุดเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็น global brand เป็น global brand มากมันเป็นแบรนด์ที่หลายหลายประเทศทั่วโลกกำลังอยู่ในเทรนด์ที่ต้องการเดินทางท่องเที่ยวโดยธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นการตกแต่งอุปกรณ์ชิ้นส่วนยานยนต์ใน 4x4 2x4 เนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งแต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือเรื่องความปลอดภัยนะครับแล้วก็ความสวยงามขึ้นมานะครับมีค่านิยมที่สูงเพราะฉะนั้นหลายประเทศทั่วโลกอยากขอเป็น licensee เราอยากขอเป็นแฟรนไชส์ซีเรานะครับบางประเทศอยากเป็นเอเย่นเราสามารถกำหนดได้เหมือนกับ 7-Eleven ที่เป็น convenience store นะครับที่หลายประเทศทั่วโลกก็อยากเป็น licensee เขานะครับส่วน
ครับ
TJM ก็เป็นส่วนหนึ่งของเกี่ยวกับเป็น 4x4 นะครับทางด้านของ store นะครับซึ่งตรงนี้แหละเป็นสิ่งสำคัญ
ผมขออนุญาตถาม ครับผมขออนุญาตถามแบบนี้ครับคือคุณผู้ชมจะเห็นภาพนะครับคือ TJM เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเขาทำขาดทุนให้เราโดยตลอดถูกไหมแต่ไตรมาส 3กำไรแล้วถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้นกำไรจากการ
เราใช้เวลามา 4-5 ปี ครับผม
อะไรนะฮะ
เราใช้เวลามา5 ปีในการลงทุนสร้างแบรนด์เนี่ยนะขึ้นมาประมาณร่วมหลายร้อยล้านแล้วนะครับ
ครับครับ
แต่ มันคุ้มมากเพราะแบรนด์ตัวนี้มันเป็นแบรนด์ไม่ใช่เฉพาะแค่ local ของออสเตรเลียแต่มันเป็น global ที่ครอบคลุมไปทั้งโลก 7,000 ล้านคนครับ
ครับกำไรจากยอดขายที่เพิ่มขึ้นหรือว่ากำไรจากต้นทุนที่ลดลงครับ TJM
มาทั้งสองส่วนเลยครับกำไรจากต้นทุนที่ลดลงและยอดขายที่เพิ่มขึ้นในไตรมาส 3ถึง 52% year on year นะครับ แล้วก็ทิศทางที่ดีเพราะว่าตอนอยู่ในออสเตรเลียจะเห็นชัดเจนนะครับว่าธุรกิจอุตสาหกรรมรถนะรถกระบะหรือว่ารถระดับทางด้านของ LCV ของเขาเนี่ยนะครับมีระดับการเติบโตเฉพาะในเดือนมกราคมเนี่ยเติบโต year on year ถึงประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นในแง่เชิงของ 20% เนี่ยนะครับมันก็เลยทำให้ในส่วนของทางด้านเกี่ยวกับการดำเนินงานนะครับของตัว TJM หรือว่าในส่วนของ Aeroklas ที่เข้าไปขายในตลาดออสเตรเลียด้วยเนี่ยนะครับดีขึ้นมากเลย นะครับเพราะฉะนั้น LCV นะครับหรือ SUV เขาเติบโตขึ้นมา 17.4% year on year ของ LUCU SUV นะครับเพราะฉะนั้นธุรกิจของ TJM เนี่ยมันเติบโตด้วยยอดขายและเติบโตด้วยการลดในเรื่องของทางด้านค่าใช้จ่ายนะครับที่เกิดขึ้นมาตลอดนะครับเพราะฉะนั้นทุกปีทุกปีเขาเคยขาดทุนประมาณ100 กว่าล้านนะครับแต่เดี๋ยวนี้นะครับในส่วนของขาดทุนผมถือว่าเป็นการสร้างแบรนด์นะครับสร้างองค์กรให้มันมีความเหมาะสมในการที่จะอัพขึ้นมาโตขึ้นมาระดับ100 ล้านเหรียญขึ้นไป นะครับบนกำไรที่มีประมาณถ้ามันได้100 ล้านเหรียญมันน่าจะมีกำไรเน็ตน่าจะไม่น้อยกว่า 3%
ครับครับเพราะฉะนั้นปีนี้จะเป็นปีเถลิงสวรรค์ของTJM เลยนะฮะคือวิ่งขึ้นได้เลยนะฮะ
ก็มีความมั่นใจครับช่วยกันเชียร์หน่อยนะครับ
คุณจิมเอารถของคุณจิมมาติดตั้งสินะเอาไปดูอีกธุรกิจหนึ่งนะครับธุรกิจเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยหลักการแล้วเนี่ยผมขออนุญาตถามตัวของธุรกิจอุปกรณ์ชิ้นส่วนและตกแต่งรถยนต์หน่อยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามองปีเนี้ยข้างหน้าที่กำลังจะเดินหน้าต่อไปเนี่ยมันจะเป็นตัวของการ
<laughs> ครับครับ
growth พอสมควรเลยถูกไหมครับ ตั้ง growth ไว้เท่าไหร่ฮะสำหรับธุรกิจนี้
ใช่ครับ
Aeroklas กับ TJM เนี่ยครับ
คือจริงๆแล้วใน Aeroklas TJM ของเราอะนะครับจริงๆแล้วผมอยากจะมาคุยในหลังจากเห็นไตรมาส 4ของผมจบนะครับแล้วผมจะมี projection นะครับในปี 64-65 นะครับซึ่งผมคงมาขออนุญาตออกรายการคุณแสบกับคุณกิมนะครับเพื่อที่จะให้เห็นถึงการเติบโตแล้วก็อาจจะมีคำว่าว้าวขึ้นมาก็ได้นะครับ
ดีครับ
อา <chuckles>
ไปอีกธุรกิจหนึ่งครับธุรกิจบรรจุภัณฑ์พลาสติกครับอันนี้ถือว่าโควิดของเราเนี่ยโอ้ตอบรับอย่างดีมากเลยแล้วก็เป็นตัวที่ผลักดันให้เราเนี่ยโดดเด่นเลยในช่วงที่ผ่านมาครับเป็นยังไงบ้างสถานการณ์ณขณะนี้
<laughs> ครับ ครับจริงๆสถานการณ์ขนาดนี้จริงๆเนี่ยมันเริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ไตรมาสที่2ไตรมาสที่3ก็เห็นผลนะครับเพราะมาตรการในเรื่องการดูแลควบคุมปัญหาโควิดบ้านเราเนี่ย มีประสิทธิภาพนะครับเพียงแต่มาสะดุดตรงท้ายๆตรง second wave นะครับในช่วงเดือน 12 11 12 นะครับแต่ EPG ของเราก็ยังมีการเติบโต Q on Q ที่ประมาณ 7.2% และยังติดเติบโตกว่า year on year ประมาณเกือบ 2% นะครับซึ่งตัวนี้เป็นขับเคลื่อนด้วยลักษณะของตัวกล่องบรรจุภัณฑ์อาหารนะครับเพราะว่า Food Delivery เนี่ยมันเป็นลักษณะของแนวโน้มในการที่จะมีการใช้ Food Delivery บริการของ Food Delivery เนี่ยสูงขึ้นทำให้ ทางด้าน EPP ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญและชำนาญการในการขึ้นรูปกล่องอาหารเนี่ยนะครับเติบโตขึ้นมานะครับก่อนโควิดที่เรามีการพัฒนาตัวนี้ขึ้นมาก็ไปสนองรับกับการเติบโตของเกี่ยวกับ Food Delivery ได้นะครับดังนั้นตัวนี้ของ EPP ของเราจึงเป็นตัวที่อย่างน้อยนะครับเป็นตัวเสริมนะครับในการที่ขึ้นอยู่กับทางด้านของอุปโภคบริโภค ในแง่เชิงของประเภทจ่ายคนละครึ่งเนี่ยได้ผลดีนะ ก็หวังว่า
อืมนั่นน่ะสิครับ
เราชนะไทยชนะทั้งหลายเนี่ยนะครับก็คงจะกระตุ้นให้เกิดการใช้จ่ายเมื่อเกิดการใช้จ่ายนะครับการกินการดื่มเนี่ยก็จะสูงขึ้น EPP เราก็จะโตตามการกินการดื่มมากขึ้นนะครับมันพิสูจน์ได้เห็นแล้วครับว่าโควิดแรงแค่ไหนนะครับ EPP เรายอดไม่เคยตกเลยนะครับในช่วงไตรมาส 2 ไตรมาส 3 ก็ดีขึ้นนะครับ
กลับก็คือโตตามธุรกิจนั่นแหละโดยเฉพาะพวก Delivery ทั้งหลายแหล่
แล้วขนาดโตในช่วงแบบนี้เหมือนครับพอดีนี่ผมขนาดโตแค่เริ่มในประเทศไทยเพราะปกติเนี่ยยอดขายของทาง
ผมมีคำ
EPP เนี่ยส่วนใหญ่เราจะขายที่ประเทศประมาณ 90% นะครับเรากำลังจะขยายไปสู่ตลาดทางด้านของเอเชียอาเซียนนะครับหลายๆประเทศทั่วโลกเรายังไม่ได้บุกไปตรงนี้นะครับแต่แคปของเราเนี่ยถึง 40,000 ตันเลยนะครับ
กลับวันนี้ใช้เท่าไหร่แล้วฮะ
ตอนนี้ใช้ไปประมาณเพียงช่วงที่ดีในไตรมาส 3นี่ 60%
60%
ถ้ามันใช้ 60% เนี่ยโอ้โหผมสบายใจเลย
โอ้ย ก็เกือบแล้วนะเกือบ 70 แล้วนะ
ครับมันยังมีที่ให้ผมเล่นตั้งเยอะเลยครับ
ครับ อ้าวนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่ยังเติบโตได้ผมถามนิดนึงสิเผอิญว่าผมได้ยินข่าวเกี่ยวเรื่องของที่เขาจะยกเลิกพลาสติกที่มันแบบบางๆอะไรอย่างเงี้ยมันเราโดนผลกระทบ
ครับครับ
ความหนา
ไหมหรือว่าเราได้ผลยังไง
น้อยกว่า100ไมครอนใช่ไหมคะอืม
อืม
จริงๆจริงๆแล้วเนี่ยนะครับทางรัฐบาลเขาจะมีการแบนนะครับในถ้วยนะพลาสติกที่มีความหนาน้อยกว่า100มิลนะครับ
ครับ
ไม่ใช่100ไมครอนตัวที่100ไมครอนนะครับข้อนี้คงไม่100ไมครอนเพราะฉะนั้นของ EPP ปัจจุบันของ EPP เราเกิน100ไมครอนเกือบ 100% เลยนะครับเพราะว่าเราสู้กันที่คุณภาพนะครับที่ผ่านๆมาเนี่ยเราเองก็ต้องมาสู้กับคนที่ขายผลิตภัณฑ์ที่คุณภาพต่ำนะครับโดยเอาความหนาบางๆเนี่ยนะมาเปิดตลาดทำให้เกิดภาวะเรื่อง environment ไปอย่างต่อเนื่องนะครับแต่เมื่อรัฐบาลเขาได้กำหนดใน100ไมครอนต่ำลงมาเนี่ยน่าจะเป็นทิศทางที่ดีสำหรับคนที่เน้นคุณภาพในราคาที่เหมาะสมนะครับ EPP เราน่าจะได้ประโยชน์จากทางด้านของตัวเลขที่มีการแข่งขันคุณภาพต่ำๆเนี่ยหายไปนะครับยอดน่าจะดีขึ้นเป็น 10% เหมือนกันนะถ้าดูจากลักษณะนี้นะครับแล้วก็ถ้วยของ
ครับ
EPG ไม่ใช่แค่ถ้วยพลาสติกอย่างเดียวเรายังสามารถเครื่องจักรเราเนี่ยยังสามารถทำถ้วยที่เป็นลักษณะของไบโอพลาสติกก็ได้นะครับและขณะเดียวกันโรงงานของเราเตรียมความพร้อมในการเป็นผู้นำในเรื่องของบรรจุอาหารไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มหรือว่าทางด้านของพวกกล่องอาหารด้วยเราก็ทำถ้วยกระดาษด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยเราทำถ้วยกระดาษทำเครื่องจักรทำกับถ้วยที่เป็นพลาสติกไบโอพลาสติกได้นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะอยู่ได้อย่างยั่งยืนขึ้นครับและเราการันตีด้วยเราได้
ครับ
Green Innovation Award นะฮะจากกระทรวงพาณิชย์นะครับเมื่อ2 ปีที่แล้วเราได้ Green Factory ในกลุ่มของเราเนี่ยเราเน้นความสำคัญของความเป็นเขาเรียกว่า Technology and Environment in Harmony นะครับก็คือการใช้ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมสังคมเนี่ยไปควบคู่ด้วยกัน ดังนั้นเราถึงมีมาตรการ
ครับ
Aeropex เรายังมี carbon footprint ก็ผ่านมาตรฐานนี้มาแล้วนะครับ
กลับถามธุรกิจบรรจุภัณฑ์พลาสติกมันต้องถามมาถึงต้นทุนด้วยเพราะว่าณขณะนี้เนี่ยเราก็ต้องเห็นภาพกันฮะว่าปิโตรเคมีเขาก็ปรับขึ้นมาแต่ผมไม่แน่ใจว่าวัตถุดิบที่EPP
ครับ
เอามาใช้เนี่ยตกลงว่าได้รับผลประโยชน์หรือว่าเชิงบวกหรือเชิงลบแบบไหนอย่างไรครับต้นทุนขึ้นมาไหมครับ
ครับช่วงที่ผ่านมาไตรมาส 1 2 3เนี่ยมันเป็นช่วงที่เราก็ยัง enjoy กับทางด้านของวัตถุดิบที่ราคาถูกนะครับในช่วงของไตรมาส 4 ขึ้นไปนะครับที่มีทิศทางของเปโตรเคมีก็คือราคาเม็ดพลาสติกที่มันสูงขึ้นเนี่ยนะครับมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องกระทบกับต้นทุนได้ส่วนหนึ่งอยู่แล้วนะครับถ้าไม่มีการวางแผนที่ดี EPP เนี่ยเราเห็นทิศทางตรงนี้อยู่แล้วตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับเมื่อยางมันถูกเนี่ยเราก็ซื้อแบบทีละครั้งทีละครั้งแบบ spot นะครับแต่พอเห็นทิศทางมันจะสูงขึ้นเนี่ยเราก็มีการเตรียมการซื้อประมาณ 4-6 เดือนนะครับเพราะยังมั่นใจว่าใน 4-6 เดือนเนี่ยเรายังถูกกระทบน้อยมากนะครับแต่ถ้าเป็นในเรื่องของกระแสที่ demand ยังไม่มาจริงแต่ราคาน้ำมันราคาเม็ดพลาสติกมันขึ้นไปก่อนแล้วเนี่ยสุดท้ายมันคงยืนได้ไม่นานมันก็คงจะมีการลงมา ช่วงเร็วๆนี้เรายังได้ราคาถูกอยู่เลยนะครับเพราะเขา discount ให้เราพิเศษในการที่จะซื้อรอบใหญ่นะครับตรงนี้ก็เป็นส่วนที่ทำให้เห็นว่าภายในช่วง 3-4 เดือนเนี่ยนะครับเรายังมีต้นทุนที่ทำกำไรได้ดีอยู่นะครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยในช่วงถ้ามันมีการ ราคาที่พลาสติกที่มันสูงขึ้นอีกนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับเราก็สามารถที่จะพัฒนาในการทำตัวเลขนี้ขายเข้าสู่ราคา pass on ไปสู่ผู้บริโภคได้เพราะถ้าเป็นอย่างนั้นเศรษฐกิจแสดงว่าเศรษฐกิจดีมากๆเศรษฐกิจดีมากๆคนก็มีเงินมีทองใช้มากขึ้นเพราะฉะนั้นราคาที่สูงเล็กน้อยมันก็เป็นสิ่งที่เขายอมรับกันง่ายครับ
ครับแต่เดี๋ยวก็ต้องไปติดตามนะคือตอนนี้อาจจะสูงแต่พอกลางปีไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ากำลังการผลิตในโลกมันเพิ่มขึ้นมานะเพราะที่ผ่านมาเขาหยุดใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าเกิดกำลังการผลิตเพิ่มขึ้นมาก็อาจจะเป็นผลดีกับเราได้ต่อเนื่องไปนะครับ
ตอนนี้ก็ยังเป็นผลดีกับเราเพราะเรามีการวางแผนในการซื้อระดับ 4-6 เดือนไปอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นต้นทุนเดิมที่เรามีอยู่เนี่ยก็ยังใช้ได้อีกหลายเดือนนะครับแต่ขณะเดียวกันถ้าเศรษฐกิจในช่วงอีก 2-3 เดือนข้างหน้าแล้วน้ำมันมันลงนะครับราคาเม็ดพลาสติกถูกอีกเราก็ยังซื้อของได้ถูกยาวอีกใช่ไหมครับตรงนี้ก็คือน้ำขึ้นเราก็ตักได้น้ำลงเราก็มีมาตรการในการรองรับครับ
อยู่ที่การบริหารสต็อกวัตถุดิบนะครับผมขออนุญาตถามนิดนึงว่าวันนี้เนี่ยเห็นบอกว่าจะไปต่างประเทศถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยพอไปต่างประเทศเนี่ยสิ่งที่เรามองภาพไว้เราไปประเทศไหนอย่างไรบ้างครับที่บอกอาเซียนนะครับโอกาสมันเป็นยังไงเปิดกว้างขนาดไหนอยากรู้ครับ
หมายถึงธุรกิจไหน EPP เหรอครับ
พลาสติกครับพลาสติกครับ
เพราะจริงๆแล้วธุรกิจหลักของเราโดยส่วนใหญ่นะครับจาก
ครับครับใช่ครับ
Aeroflex เราค้าขายไปทั่วโลกมีโรงงานที่อเมริกาที่อินเดียที่จีนนะครับแล้วก็อาจจะเริ่มหลังๆนี้ต่อไปอาจจะมีแถวยุโรปขึ้นมาอีกนะครับโดยมีฐานไทยเป็นฐานใหญ่นะครับแล้วก็จะจำหน่ายไปทั่วโลก100ประเทศอัตราการขายก็จะอยู่ที่ 70% ต่างประเทศในประเทศ 30% Aeroklas CGM เราเนี่ยก็เป็นการส่งออกที่ 75% นะครับในประเทศ 25% EPG เท่านั้นแหละครับที่อยู่ในประเทศ
ครับ
90 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วต่างประเทศประมาณ 6%
ที่ผมถามคือ EP ฮะว่าที่บอกจะไปอาเซียนเนี่ยเห็นโอกาสขนาดไหนอย่างไรครับครับ
ก็เห็นโอกาสดีมากเลยครับนี่จริงถ้าพม่าไม่เจอปัญหาอย่างนี้เราโตได้เยอะเลยนะเพราะพม่าเป็นหนึ่งในpotential market ของเรานะครับรวมทั้งลาวและกัมพูชานะครับแล้วก็อาจจะมีไปบ้างที่เวียดนามนะครับ โดยส่วนใหญ่ที่เราไปได้ดีตอนนี้ก็ฟิลิปปินส์อินโดนะครับสิงคโปร์นะครับเพราะฉะนั้นในย่านของอาเซียนที่เป็นลักษณะของแหลมทองเราเนี่ยอินโดไชน่าเราเนี่ยก็นำด้วยเขมรลาวแล้วก็ตามด้วยพม่านะครับตรงนี้เป็นส่วนที่เราโตไปทางเอเชียและเรามีขายไปที่ออสเตรเลียด้วยนะออสเตรเลียก็เป็นหนึ่งในตลาด
ครับ
EPG ที่เราเริ่มบุกตลาดโดยเฉพาะกล่องนะครับบรรจุอาหารนะครับซึ่งเราก็ทำได้ดีนะครับในส่วนของการเติบโตของประเทศเอเชียแปซิฟิกด้วยครับ
ครับ นะครับคือถ้าเกิดว่าโลกฟื้นเราก็ฟื้นตามแต่ว่าปีหน้าผมถามนิดนึงสิเรา มองภาพของระดับอัตรากำไรขั้นต้นไว้อย่างไรครับยังคงเกิน 30อยู่หรือไม่อย่างไรครับครับ
ก็ คุณแต่คุณกินใจร้อนจังนะครับ <laughs> แต่อย่างว่าเรายังเหลือแค่ไตรมาสที่4นะครับก็คือ
โอเค
มกราคมกุมภามีนาเพราะฉะนั้นผมจะพูดอีกทีก็คงอาจจะเป็นช่วงประมาณพฤษภามิถุนายนนะครับซึ่งมิถุนายนเนี่ยก็อาจจะนานไปหน่อยแต่ระหว่างนั้นอาจจะสอบถามเป็นตามระยะระยะเทรนด์ทิศทางของมันเนี่ยก็ยังมีความมั่นใจในส่วนของการทำกำไรในระดับ
ได้
28-30 กว่าเปอร์เซ็นต์ได้อยู่แล้วนะครับเราอาจจะขึ้นมาประมาณ30บวกลบก็ได้นะครับ
ได้ครับคุณจิมมีใครส่งคำถามมาเพิ่มเติมไหมครับ
ให้ดรฝากถึงนักลงทุนที่รับชมรับฟังตรงนี้ดีกว่าค่ะ
ยังมี เดี๋ยวผมอีกนิดหนึ่งครับยังมีอีกหนึ่งธุรกิจ
เชิญครับ
หลักของเราก็คือ Joint Venture นะครับ Joint Venture เนี่ยเป็นลักษณะของ
อ๋อ
Hidden Asset ผมเยอะมากเลยนะ เป็นทรัพย์สินที่ยังถูกซ่อนเร้นไว้เยอะนะครับ
ครับ
เมื่อ unlock มันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์กับกลุ่ม EPG อย่างยิ่งเลยเพราะว่าเรามี Joint Venture ที่แข็งแรงระดับเบอร์1เบอร์2ของโลกอย่าง Sumitomo Eastern Rubber นะครับและทางด้านของ Seyos Advanced Polymix ตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งในชิ้นส่วนทำเรื่องเกี่ยวกับอุปกรณ์ชิ้นส่วนยานยนต์ด้วยนะครับแล้วก็เป็นระดับ ทางด้านโชกุนเหมือนกันนะครับที่เขาค้าขายให้กับกลุ่มทางด้านของค่ายรถยนต์ของญี่ปุ่นแล้วก็ขายไปทางด้านอเมริกาและทั่วโลกด้วยนะครับส่วนที่2คือจีนเราก็เติบโตขึ้นเยอะนะครับเพราะแนวโน้มตอนนี้เขากำลังแต่งตัวอยู่นะครับว่าตลาดจีนมันใหญ่นะครับ insulation เราก็ไปผูกติดไว้ที่นั่นมา 20 ปีแล้วนะครับส่วนตลาดอินเดียนี่มาแรงมากเลยสุดทางโค้งเลยนะโควิดอันดับ2แต่เขาก็สามารถยังส่งนะครับเรื่องกำไรมาทุกไตรมาสมาให้เราแล้วล่าสุดเราส่งในเรื่องเกี่ยวกับทางด้านของตัวทางด้านเกี่ยวกับประเภทหลังคารถครอบในส่วนของรถไมหินทรานะครับซึ่งเขาอยากจะเอา ด้านของชิ้นส่วนยานยนต์เนี่ยไปร่วมจอยเวนเจอร์เพิ่มขึ้นในส่วนของที่ออสเตรเลียด้วยซึ่งก็ทำให้ยอดต่อปีต่อปีที่เกิดขึ้นพวกนี้เฉพาะในส่วนยานยนต์พวกนี้แค่โมเดลเดียวเนี่ยพันกว่าล้านรูปีเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นส่วนที่ทำให้อัตราส่วนตรงนี้มัน ยอดขายมันโตพอๆกับแอโรเฟกเผลอๆอนาคตข้างหน้าถ้าโตอีกหลายรุ่นเนี่ยมันจะโตมากกว่าแอโรเฟกด้วยซ้ำไปนี่คือฐานของอินเดียที่ส่งมาให้นะครับส่วนที่ทางด้านของแอฟริกาใต้เนี่ยก็เป็นธุรกิจที่เราวางอนาคตไว้อีกปี2ปีข้างหน้าขึ้นไปเนี่ยมันจะมีตัวเลขที่สดใสมากเพราะว่าค่ายรถยนต์ทั่วโลกเนี่ยเริ่มหันไปปักหมุดที่ทางด้านของแอฟริกา นะครับซึ่งอีกสักหลายปีข้างหน้าก็คงจะเห็นผลว่าแอฟริกาจะผลิตรถยนต์เนี่ยมากขึ้นกระจายไปในทวีปแอฟริกาแล้วก็ส่งเด้งต่อไปที่ทางกลับยุโรปได้มากขึ้นนะครับตรงนี้ก็เป็นหนึ่งในตัว asset ที่เรามีอยู่ในส่วนของทั้งโลกนะครับเราพยายามตั้งบริษัทที่ไม่มีวันที่พระอาทิตย์จะตกดินเลยนะครับ
ครับผมอ่ะ
ครับอันนี้จะจอยเวนเจอร์ครับ
ครับ ครับผมอ่ะนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณแสบ
ขอบคุณค่ะ
คุณจินครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ